ดูดวงชาวราศีพิจิก พ้นวันที่30กันยาสาหัสพินาศศัตรู ครับผม ดวงชะตาของท่านครับดวงเป็นขาขึ้นศัตรูเป็นขาลง พินาศศัตรูตกตำแหน่งศัตรูดวงชะตานี้อยู่ใกล้ศัตรูศัตรูพินาศนะครับเคยได้ยินไหมครับผม นะครับเคยได้ยินแต่ตัวกาลากินีใช่หรือไม่ครับผม อันนี้ตัวพินาศ ชาวราศีพิจิกอยู่ใกล้กับศัตรูพินาศหมด นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ส่งมอบด้วยถ้วยทองแต่ถ้วยพินาศนะส่งมอบให้กับใครบางคน ชาวราศีพิจิกเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด10เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นยืนหยัดต่อสู้นะครับด้วยตัวท่านเอง เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ไม่ของ้อใครหน้าไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร The Fool บังเกิดขึ้นมาทันทีทันใดนะผม3ถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ Judgment อยู่ในดวงชะตาศัตรูพินาศเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าก็พินาศไป ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของชาวราศีพิจิกขอทำนายว่าจะมีคนอายุน้อยกว่านำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตานี้ระวังคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีคนแบบนี้คบไม่ได้อย่าไปคบ นะผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญถึงแม้ดวงชะตาของท่านจะโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบบีบบังคับให้รวยท่านจงตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว สองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาสองถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จ ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ส่งมอบด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นพระราชาแห่งถ้วย จะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ดวงชะตานี้ให้มองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน10เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรอง เราบอกดวงนี้จะเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีนะครับอยู่ใกล้ใครอยู่ใกล้ศัตรูศัตรูพินาศ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาค่อยๆเก็บเกี่ยวผลผลิตค่อยๆนำพาซึ่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นดวงนี้นะผมจงตั้งมั่นนะผมมีวินัยอย่างสูง นะผมใช่เรื่องล้อเล่นซะที่ไหน นะผมอำนาจบุญบารมีวาสนาปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายตกตำแหน่ง Wheel of Fortune มันหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมหมุนไปเรื่อยๆมันไม่ไปไหนนะครับผมมันมาซ้ำๆซ้อนๆอยู่ตรงนี้แหละนะครับเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายเพราะนั้นมีอยู่วิธีเดียวนะครับผมสาหัส พินาศศัตรูก็คือต้องให้ศัตรูพินาศไป นะครับเราอยู่ใกล้เขาเขาพินาศมาเอง นะครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมท้ายคลิปรับฟังชาวราศีพิจิกดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาชาวราศีพิจิกเดือนนี้ หมายเหตุ เนื้อหาต่อไปนี้เป็นเพื่อความบันเทิง และไม่ควรนำไปใช้ในการตัดสินใจที่สำคัญ บทนำ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีพิจิก คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าจักรวาลกำลังส่งสัญญาณมาให้คุณอย่างชัดเจน พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่คุณรอคอยมานานกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง ลักษณะเด่นของชาวราศีพิจิกคือ ความลึกลับ ความเข้มข้น และการมีสัญชาตญาณที่แม่นยำ เดือนนี้คุณจะได้ใช้จุดแข็งเหล่านี้เป็นอาวุธลับในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ที่ขวางหน้า คุณจะรู้สึกเหมือนนักสืบที่กำลังไขปริศนาใหญ่ของชีวิต และคำตอบที่คุณหาอยู่กำลังจะเผยตัวออกมา ด้านการงาน การก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด ในด้านการงาน เดือนนี้เปรียบเหมือนกับการปีนภูเขาสูงที่คุณได้เตรียมตัวมานาน และในที่สุดก็มาถึงช่วงที่จะได้เห็นยอดเขาแล้ว โครงการที่คุณทุ่มเทความพยายามมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือน จะเริ่มให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า สำหรับพนักงานประจำคุณจะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา ในเรื่องความสามารถในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานในแผนกการตลาด อาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลแคมเปญสำคัญที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สูง หรือถ้าคุณทำงานด้านไอทีอาจจะได้รับหน้าที่พัฒนาระบบใหม่ที่ท้าทายความสามารถ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นเวลาทองของการขยายธุรกิจ ลูกค้าเก่าจะกลับมาใช้บริการและแนะนำคนใหม่ให้ ถ้าคุณมีร้านกาแฟเล็กๆ อาจจะมีโอกาสเปิดสาขาที่2หรือถ้าคุณทำธุรกิจออนไลน์ อาจจะได้รับข้อเสนอความร่วมมือจากแบรนด์ใหญ่ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ความเป็นราศีน้ำของคุณอาจทำให้ตัดสินใจด้วยหัวใจมากกว่าเหตุผล โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือน ควรหลีกเลี่ยงการเซ็นสัญญาสำคัญ หรือตัดสินใจเปลี่ยนงานในช่วงนี้ ด้านการเงิน ความมั่งคั่งที่แท้จริง การเงินของคุณเดือนนี้เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลมาสู่ทะเลสาบใหญ่ รายรับจะมีความมั่นคงมากขึ้น และที่สำคัญคือ คุณจะเริ่มเข้าใจหลักการบริหารเงินที่แท้จริง รายได้หลักจะเพิ่มขึ้นประมาณ 15-20%จากเดือนที่แล้ว ซึ่งอาจมาจากโบนัสจากการทำงาน การขายของที่ไม่ใช้แล้ว หรือรายได้เสริมจากงานพาร์ทไทม์ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป อาจจะได้งานถ่ายภาพงานแต่งงานในวันหยุด หรือถ้าคุณเก่งภาษาอังกฤษ อาจจะได้งานสอนพิเศษออนไลน์ สำหรับการลงทุน เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีสำหรับการศึกษาข้อมูลและวางแผนระยะยาว หลีกเลี่ยงการลงทุนแบบเสี่ยงสูง หรือฟังใครมาแล้วไปลงทุนทันที ให้เวลากับตัวเองในการศึกษาตลาดหุ้น กองทุนรวม หรือสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างละเอียด ความท้าทายด้านการเงินที่อาจเกิดขึ้นคือ การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับความสวยงาม เสื้อผ้า หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ให้ใช้กฎ 3 วันก่อนซื้อสำหรับสิ่งที่ราคาเกิน 2,000 บาทขึ้นไป การวางแผนการเงินระยะยาวเป็นสิ่งสำคัญเดือนนี้ คุณควรเริ่มต้นกองทุนฉุกเฉิน ถ้ายังไม่มี หรือเพิ่มเติมเงินเข้าไปถ้ามีแล้ว แต่ยังไม่ถึงเป้าหมาย 6 เดือน ของค่าใช้จ่ายในการเป็นพีนกลางบัน ความรัก การเปิดใจรับความรักใหม่ สำหรับคนโสด โอกาสแห่งความรักที่รอคอย ถ้าคุณยังโสดอยู่ เดือนนี้เปรียบเสมือนกับการเปิดประตูใหม่ของหัวใจ หลังจากที่คุณอาจจะปิดกั้นตัวเองจากความรักมานาน ดวงความรักจะเริ่มส่องแสงมาให้คุณเห็นความหวังใหม่ โอกาสในการพบเจอคนพิเศษจะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมานาน แต่เพิ่งเริ่มมองในแง่ที่แตกต่าง หรืออาจจะเป็นการพบกันครั้งแรกในสถานการณ์ที่ไม่ได้วางแผนไว้ ตัวอย่างเช่น คนที่นั่งข้างๆในรถไฟฟ้า เพื่อนร่วมงานใหม่ หรือคนที่พบกันในคาเฟ่ที่คุณไปประจำ ช่วงเวลาที่ดีสำหรับความรักคือในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือน โดยเฉพาะในวันที่มีฝนตกเบาๆ หรือในช่วงเวลาพลบค่ำบรรยากาศโรแมนติกจะทำให้คุณเปิดใจรับคนใหม่เข้ามาได้ง่ายขึ้น สิ่งที่คุณต้องระวังคือ การเก็บอารมณ์และความรู้สึกไว้ข้างใน ในฐานะชาวราศีพิจิก คุณจะมีความลึกลับและไม่ยอมเปิดใจง่ายๆ แต่เดือนนี้ให้ลองผ่อนคลายและแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมามากกว่าเดิม การสื่อสารที่ชัดเจนจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ สำหรับคนมีคู่ การเดินทางร่วมกันสู่จุดหมายใหม่ สำหรับคนที่มีคู่รักหรือสามีภรรยาแล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเหมือนกับงานได้รับการฟื้นฟูพลังงาน หลังจากที่อาจผ่านช่วงเวลาที่มีความเครียด หรือความเข้าใจผิดกันมานาน คู่รักจะมีโอกาสได้คุยกันในเรื่องลึกๆ ที่อาจจะหลีกมานาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนการในอนาคต ความฝันร่วมกัน หรือแม้กระทั่งปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมมา การสื่อสารที่เปิดใจจะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กิจกรรมที่เหมาะสำหรับคู่รักเดือนนี้คือ ไปเที่ยวในที่ที่มีความเงียบสงบ เช่นการไปเดินป่า การไปชมพิพิธภัณฑ์ หรือการนั่งดูหนังที่บ้านในวันฝนตก บรรยากาศที่ใกล้ชิดธรรมชาติ จะช่วยให้ทั้งคู่ได้ผ่อนคลาย และเชื่อมต่อกันในระดับที่ลึกขึ้น ถ้าคุณกำลังคิดจะขอแต่งงานหรือขอสมรส เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสม โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ขณะที่ถ้าคุณแต่งงานกันแล้ว และกำลังวางแผนขยายครอบครัว การสื่อสารเรื่องนี้ในเดือนนี้จะได้รับการตอบสนองที่ดี อย่างไรก็ตาม ให้ระวังเรื่องความหึงหวง หรือการคิดมากเกินไป ธรรมชาติของชาวราศีพิจิก ที่ชอบขุดค้นความลับ หากจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ ถ้ามีสิ่งใดที่น่าสงสัย ให้คุยกันตรงๆ แทนที่จะพิเก็บกดหรือสืบสวนเอง คำแนะนำพิเศษและสิ่งที่ควรระวัง เดือนนี้สีที่จะเสริมดวงให้คุณคือ สีแดงเข้มและสีน้ำเงินกรมท่า ให้ลองสวมใส่หรือต่อแต่งบ้านด้วยสีเหล่านี้ เพื่อดึงพลังงานเชิงบวกเข้ามา สำหรับตัวเลขมงคลคือ 8 15 และ 27 ซึ่งอาจจะมีความหมายในการตัดสินใจสำคัญ หรือเป็นวันที่มีโชคลาภ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงในเดือนนี้คือ การตัดสินใจด้วยอารมณ์โกรธ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือน ให้เวลากับตัวเองในการใคร่ครวญก่อนลงมือ สุดท้ายนี้ เดือนนี้เป็นเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญสำหรับคุณ อย่าต่อต้านการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมา แต่ให้เปิดใจรับมันเข้ามาด้วยความพร้อม เพราะสิ่งที่รอคุณอยู่ข้างหน้า จะดีกว่าที่คุณคิดไว้มาก จำไว้ว่าชะตากรรมเป็นเพียงแนวทาง แต่ตัวคุณเองคือคนสร้างอนาคตได้ ใช้พลังงานเชิงบวกที่ดวงดาวส่งมาให้ ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆในชีวิต และอย่าลืมเชื่อมั่นในตัวเอง และความสามารถที่คุณมี
ดวงชะตาราศีพิจิกประจำเดือนนี้ บทนำนักสู้แห่งความลึกลับ หากคุณเกิดในราศีพิจิก คุณคือบุคคลที่เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ความลึกลับ และวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆ เหมือนนักสู้ที่ซ่อนความอ่อนโยนไว้ภายใต้เกราะแก่ง เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายและเปลี่ยนไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณได้ค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง ลักษณะเด่นของชาวพิจิกคือความมุ่งมั่นอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อตั้งเป้าหมายแล้วจะไม่ยอมถอดใจจนกว่าจะบรรลุสิ่งที่ต้องการ คุณมีสัญชาตญาณที่แหลมคม ในการอ่านใจคน และมักจะเห็นผ่านเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังได้อย่างง่ายดาย ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวของคุณ เปรียบได้กับนกฟีนิกซ์ที่เกิดใหม่จากเถ้าถ่าน ด้านการงานการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเส้นทางอาชีพของคุณ เหมือนกับการที่นักปีนเขาต้องเผชิญหน้ากับยอดเขาที่สูงชันที่สุด แต่เมื่อไต่ขึ้นไปถึงแล้วจะพบกับวิวทิวทัศน์ที่งดงามเหนือจินตนาการสำหรับชาวพิจิกที่ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ได้รับมอบหมายโครงการใหม่ ที่ท้าทายความสามารถอย่างมากมาย ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับมอบหมายให้นำทีมแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน ซึ่งไม่มีใครสามารถจัดการได้มาก่อน หรืออาจได้รับเสนอตำแหน่งใหม่ที่ต้องย้ายไปทำงานต่างประเทศ แม้ในตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกกังวลและไม่แน่ใจ แต่นี่คือโอกาสทองที่จะพิสูจน์ความสามารถของตนเอง หากคุณเป็นผู้ประกอบการหรือฟรีแลนซ์ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าใหม่เข้ามาติดต่อมากขึ้น โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เช่น งานวิจัย งานที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา หรืองานที่ต้องใช้การวิเคราะห์เชิงลึก ความสามารถในการมองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองข้าม จะทำให้คุณเป็นที่ต้องการของตลาด อย่างไรก็ตาม ระวังเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากธรรมชาติของชาวพิจิกที่ชอบทำงานแบบลับๆ และไม่ค่อยเปิดเผยแผนการ อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ การสื่อสารที่ชัดเจนและโปร่งใสจะช่วยสร้างความไว้วางใจและความร่วมมือที่ดีขึ้นสำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมมากในการส่งใบสมัคร โดยเฉพาะตำแหน่งที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ การวิจัย การเงินการธนาคาร หรืองานด้านเทคโนโลยี ความมุ่งมั่นและการเตรียมตัวอย่างถี่ถ้วนของคุณจะเป็นจุดแข็งที่สำคัญ ด้านการเงิน การลงทุนที่ชาญฉลาด เรื่องเงินทองของชาวพิจิกในเดือนนี้เปรียบเสมือนนักธุรกิจที่มองเห็นโอกาสในวิกฤต คุณจะมีสัญชาตญาณที่แม่นยำในการเลือกสิ่งที่คุ้มค่า และหลีกเลี่ยงสิ่งที่เสี่ยงเกินไป แต่ขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ความระมัดระวังมากเกินไปจนพลาดโอกาสดีๆ การเงินของคุณจะมีเสถียรภาพมากขึ้น โดยเฉพาะจากการลงทุนระยะยาวที่คุณได้วางแผนไว้ก่อนหน้านี้ ตัวอย่างเช่น หุ้นที่คุณซื้อไว้ตั้งแต่ต้นปีอาจเริ่มให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ หรือการออมเงินในบัญชีพิเศษอาจมีดอกเบี้ยโบนัสเพิ่มเติม เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการทำแผนการเงินระยะยาว โดยเฉพาะเรื่องการเตรียมเงินเพื่อการเกษียณ การศึกษาต่อ หรือการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ความสามารถในการมองภาพรวมและวิเคราะห์ความเสี่ยงของคุณจะมีประโยชน์มากในเรื่องนี้ หากคุณกำลังพิจารณาการลงทุนใหม่ ควรมุ่งเน้นไปยังสิ่งที่คุณเข้าใจดีและมีความชำนาญ เช่น ถ้าคุณทำงานด้านเทคโนโลยี การลงทุนในหุ้นบริษัทเทค หรือกองทุนที่เน้นนวัตกรรมอาจเป็นทางเลือกที่ดี หรือถ้าคุณมีความรู้ด้านอสังหาริมทรัพย์ การซื้อที่ดินในทำเลที่มีศักยภาพอาจให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า อย่างไรก็ตามระวังการใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวที่อาจมากเกินไป โดยเฉพาะเรื่องการช้อปปิ้งเพื่อบำบัดความเครียด หรือการใช้เงินกับงานอดิเรกแพงๆ ควรกำหนดงบประมาณที่ชัดเจนและยึดถือให้เคร่งครัด ความรักสำหรับคนโสด การเริ่มต้นใหม่ที่น่าตื่นเต้น สำหรับชาวพิจิกที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เปรียบเสมือนนักสำรวจที่กำลังจะค้นพบดินแดนใหม่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และความน่าสนใจ ดวงความรักของคุณจะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างชัดเจน และมีโอกาสสูงที่จะได้พบกับคนที่สามารถทำให้หัวใจเต้นแรงได้ การพบกับความรักครั้งใหม่ของคุณอาจจะเกิดขึ้น ในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รู้จักกับคนพิเศษในระหว่างการเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่องาน หรือในงานสังสรรค์ของเพื่อนที่คุณเกือบจะไม่ไป หรือแม้กระทั่งในคลาสเรียนทักษะใหม่ที่คุณไปลองเรียนดู คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณน่าจะเป็นคนที่มีความลึก มีเรื่องราวที่น่าสนใจและสามารถท้าทายความคิดของคุณได้ ลักษณะของคนที่จะมาสั่นคลอนหัวใจชาวพิจิกในเดือนนี้มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในแบบลึกลับ ไม่ใช่คนที่เปิดเผยตัวตนง่ายๆ แต่เมื่อได้คุยกันแล้วจะพบว่ามีเนื้อหาสาระและความเข้าใจในชีวิตอย่างลึกซึ้ง อาจเป็นคนทำงานด้านศิลปะ การเขียน การวิจัยหรือสาขาอื่นที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการไตร่ตรอง ความพิเศษของชาวพิจิกคือสามารถทำให้คนอื่นรู้สึกได้ว่า ถูกเข้าใจในระดับจิตวิญญาณ อย่างไรก็ตามระวังอย่าให้ความสงสัยและการคิดมากเกินไปมาเป็นอุปสรรคในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ การเปิดใจและให้โอกาสคนอื่นได้พิสูจน์ตนเองจะทำให้ความรักที่แท้จริงมีโอกาสเบ่งบานได้ ความรักสำหรับคนมีคู่การฟื้นฟูและเสริมสร้างความแข็งแกร่ง สำหรับชาวพิจิกที่มีคู่รักหรือคู่ชีวิตอยู่แล้ว เดือนนี้เปรียบเสมือนช่างฝีมือที่กำลังขัดเงาเพชรให้เปล่งประกายสว่างยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณจะผ่านการทดสอบและการเรียนรู้ที่ทำให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่ครองอาจต้องเผชิญกับปัญหาเล็กๆ น้อยๆที่เกิดจากการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ครองไม่เข้าใจความตั้งใจที่แท้จริงของคุณในเรื่องการทำงาน หรือคู่ครองอาจจะรู้สึกว่าคุณปิดบังความรู้สึกและไม่ยอมเปิดใจให้ฟัง แต่นี่คือโอกาสดีที่จะได้นั่งคุยกันอย่างจริงจัง การแก้ไขปัญหาเหล่านี้จะต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจซึ่งกันและกัน แทนที่จะยึดมั่นในจุดยืนของตนเอง ลองฟังเหตุผลของคู่ครองด้วยใจที่เปิดกว้างและอธิบายความรู้สึกของตนเองอย่างตรงไปตรงมา แต่อ่อนโยน ความสามารถของชาวพิจิกในการเข้าใจจิตใจคนจะช่วยให้คุณหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองคนได้ กลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เข้าสู่จังหวะที่ลงตัวมากขึ้น คุณและคู่ครองจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันที่สร้างทรงจำดีๆ เช่น การเดินทางไปเยี่ยมชมสถานที่ที่มีความหมายพิเศษ การลองทำอาหารเมนูใหม่ร่วมกัน หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ร่วมกัน เช่น การเรียนเต้นรำ หรือการเรียนภาษาต่างประเทศ สำหรับคู่ที่กำลังคิดว่าจะก้าวต่อไปในความสัมพันธ์ เช่น การหมั้นหรือการแต่งงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการคุยกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับอนาคต ควรหาเวลานั่งคุยกันเรื่องเป้าหมายในชีวิต แผนการเงิน และความคาดหวังต่อกันและกัน การวางแผนร่วมกันจะทำให้ทั้งสองคนมั่นใจมากขึ้นว่า เดินไปในทิศทางเดียวกัน ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่หวานชื่นและโรแมนติก ความเข้าใจซึ่งกันและกันที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ความรักลึกซึ้งและมั่นคงมากขึ้น คู่ครองของคุณจะเข้าใจและชื่นชมในตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น รวมทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนต่างๆ ที่ทำให้คุณเป็นคนพิเศษในสายตาของเขา คำแนะนำสำคัญสำหรับเดือนนี้ ในฐานะชาวราศีพิจิกที่เข้มแข็งและมีสัญชาตญาณแหลมคม สิ่งสำคัญที่สุดในเดือนนี้คือการเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในตนเอง และไว้วางใจคนอื่นให้มากขึ้น อย่าให้ความระแวงสงสัยที่เป็นธรรมชาติของคุณ มาบดบังโอกาสดีๆ ที่กำลังรออยู่ไม่ไกล การสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ จะเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเงินหรือความรัก ลองลดการเก็บความลับและเพิ่มการแบ่งปันความคิดเห็น และความรู้สึกให้มากขึ้น สุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพจิตใจของตนเอง การทำสมาธิการออกกำลังกาย หรือการหาเวลาทำในสิ่งที่รัก จะช่วยให้คุณมีพลังงานบวก และความสมดุลที่จำเป็นสำหรับการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในเดือนนี้ เดือนนี้จึงเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง การเติบโตและการค้นพบศักยภาพใหม่ๆ ของตัวเอง เตรียมพร้อมให้ดี และก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ความสำเร็จและความสุขกำลังรออยู่ไม่ไกล
ดวงชะตาราศีพิจิก เดือนนี้ เนื้อหานี้เป็นเพียงความเชื่อทางโหราศาสตร์เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ ดูเหมือนว่าจักรวาลจะเปิดบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ราวกับใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสี จากเขียวสดใสเป็นสีทองอร่าม พลังงานที่หล่อหลังมาในช่วงนี้ จะช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับคุณในหลายด้าน แต่ก็ต้องเตรียมใจรับมือกับความท้าทาย ที่อาจจะทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางจุด พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงที่มีมายาวนาน จะถึงจุดสำคัญในเดือนนี้ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเคยคิดไว้ กลับมาทบทวนใหม่ เหมือนนักเดินทางที่ต้องเปลี่ยนเส้นทาง เมื่อพบว่าทางเดิมที่เคยไม่มีอุปสรรค กลับกลายเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยหิน แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องไม่ดี กลับกัน มันอาจนำคุณไปสู่จุดหมายที่ดีกว่าเดิมก็เป็นได้ ด้านการงาน ในด้านการงานในเดือนนี้ ชาวราศีพิจิก จะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทน และยุทธศาสตร์อย่างมาก เหมือนนักหมากรุกที่กำลังวางแผนหลายสิบตาข้างหน้า โดยรู้ว่าการเดินหมากแต่ละตาในตอนนี้ จะส่งผลต่อผลลัพธ์ในอนาคต ช่วงต้นเดือนอาจจะมีโครงการหรืองานที่คุณทำมานาน กลับต้องหยุดพัก หรือเปลี่ยนแปลงทิศทางอย่างกระทันหัน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานด้านการตลาด อาจจะพบว่าแผนงานที่วางไว้ต้องปรับเปลี่ยนเพราะสถานการณ์ตลาดเปลี่ยนแปลง หรือหากคุณเป็นครู อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตร หรือวิธีการสอนที่ต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว กลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณต้องแสดงความสามารถในการแก้ปัญหาฉับพลัน เหมือนหมอที่ต้องผ่าตัดฉุกเฉิน ต้องใช้ทั้งความรู้ความชำนาญและสัญชาตญาณในการตัดสินใจ บางทีอาจจะมีเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาที่ไม่เข้าใจวิธีการของคุณในตอนแรก แต่เมื่อเห็นผลลัพธ์แล้วจะกลับมายกย่องชมเชยอย่างแรก สิ้นเดือนจะเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวผลของความพยายาม โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับวิจัย การพัฒนา หรือการแก้ไขปัญหาซับซ้อน อาจจะได้รับการยอมรับหรือโอกาสใหม่ที่ไม่เคยคิดมาก่อน เช่น การได้เลื่อนตำแหน่ง การได้งานใหม่ที่ดีกว่า หรือการได้รับโครงการสำคัญมาดูแล สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องระวังการเซ็นสัญญาหรือตกลงธุรกิจใหม่ ให้อ่านรายละเอียดอย่างละเอียด และขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหากจำเป็น อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ หรือเพราะแรงกดดันจากเวลา ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้จะเป็นดั่งกราฟหุ้นที่มีความผันผวน มีทั้งจุดสูงและจุดต่ำที่ต้องบริหารจัดการอย่างมีสติ ช่วงต้นเดือนอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเข้ามา เช่น ค่าซ่อมรถยนต์ ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าใช้จ่ายในการเดินทางฉุกเฉิน ทำให้แผนการออมหรือการลงทุนที่วางไว้ ต้องหยุดชะงักไปชั่วคราว แต่อย่าท้อใจเพราะกลางเดือนจะมีเงินเข้ามาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นเงินโบนัสจากงาน เงินคืนจากประกัน หรือแม้แต่การขายของที่ไม่ได้ใช้แล้วในบ้าน ได้เงินมากกว่าที่คิด เหมือนการพบสมบัติเล็กๆ ในตู้เสื้อผ้าที่ลืมไป สำหรับการลงทุนเดือนนี้ควรใช้กลยุทธ์แบบรอจังหวะ มากกว่าการกระโดดเข้าไป ผู้ที่ลงทุนในหุ้นอาจจะพบว่าหุ้นที่ถือไว้มีความเคลื่อนไหวแปลกๆ บางตัวขึ้นสูงบางตัวลงต่ำ แนะนำให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และไม่ตื่นตระหนกกับความผันผวนในระยะสั้น
การเงินส่วนตัวในด้านการออมจะดีขึ้นเรื่อยๆในจากกลางเดือนเป็นต้นไป โดยเฉพาะผู้ที่มีวินัยในการใช้จ่าย อาจจะพบว่าสามารถประหยัดเงินได้มากกว่าที่คิดไว้ เช่นการเปลี่ยนมาทำอาหารกินเอง แทนการสั่งอาหาร หรือการหาช่องทางรายได้เสริมจากงานอดิเรก สิ้นเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาว เช่นการจ่ายชำระหนี้ การเปิดบัญชีออมทรัพย์ใหม่ หรือการพิจารณาการลงทุนประเภทใหม่ที่เน้นความมั่นคง แต่อย่าลืมเก็บเงินสำรองไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิดในเดือนต่อไปด้วยนะครับ ด้านความรักสำหรับคนโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปิดใจรับสิ่งใหม่ เหมือนดอกไม้ที่กำลังผลิบานเพื่อต้อนรับแมลงมาเก็บเกสร ความรักที่จะเข้ามาในช่วงนี้มักจะมาพร้อมกับเสน่ห์แปลกใหม่ ที่อาจจะทำให้คุณตกใจตัวเอง ช่วงต้นเดือนอาจจะมีคนที่เคยรู้จักกันมานาน แต่ไม่เคยมองในแง่ของความรัก เริ่มส่งสัญญาณให้สังเกต เช่นเพื่อนร่วมงานที่เริ่มชวนคุยนอกเวลางาน เพื่อนในมหาวิทยาลัยที่เพิ่งติดต่อมาใหม่หลังจากหายหน้าไปนาน หรือแม้แต่เพื่อนบ้านที่เริ่มทักทายบ่อยขึ้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจจะดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่จริงๆ แล้วอาจเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่สวยงาม กลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจมากเป็นพิเศษ อาจจะเพราะการเปลี่ยนแปลงในแบบแฟชั่น การดูแลตัวเองดีขึ้น หรือความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นจากความสำเร็จในการงาน หากคุณออกไปงานสังคม ปาร์ตี้ หรือแม้แต่การเดินช้อปปิ้งธรรมดาธรรมดา อาจจะมีคนแปลกหน้ามาจีบหรือขอเบอร์โทรฐาน อย่าประหลาดใจถ้าในช่วงนี้มีคนสนใจคุณพร้อมกันหลายคน แต่ให้ระวังอย่าตัดสินใจรีบร้อน ความรักที่แท้จริงใช้เวลาในการพัฒนา เหมือนไวน์ดีๆ ที่ต้องหมักนานๆ คุณอาจจะพบว่าคนที่ดูดีในตอนแรก กลับไม่ได้ใช่คนที่เข้ากันได้ จริงๆ เมื่อทำความรู้จักกันลึกขึ้น หรืออีกกรณีหนึ่ง คือคนที่ดูธรรมดาในสายตาคนอื่น กลับเป็นคนที่เข้าใจคุณมากที่สุด สิ้นเดือนจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่มีความลึกซึ้ง และมีเรื่องราวที่น่าสนใจ อาจจะเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ คนที่มีงานอดิเรกแปลกๆ หรือคนที่มีประสบการณ์ชีวิตที่หลากหลาย การรู้จักกับคนแบบนี้จะทำให้คุณเรียนรู้มุมมองใหม่ๆ และอาจจะเปิดโลกใบใหม่ให้กับคุณสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงทดสอบความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ เหมือนเรือที่กำลังเดินทางข้ามคลื่นลมใหญ่ หากคานรากของความรักมั่นคง ทั้งสองจะผ่านช่วงนี้ไปได้ และมีความเข้าใจกันมากขึ้น แต่หากยังมีจุดอ่อนซ่อนอยู่ อาจจะต้องร่วมมือกันแก้ไข ช่วงต้นเดือนอาจจะมีเหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกัน เช่นการที่คนหนึ่งยุ่งกับงานมากจนละเลยการให้เวลากัน หรือการที่มีค่าใช้จ่ายพิเศษที่ต้องปรึกษากันแต่ไม่ได้ปรึกษากัน หรือการที่เพื่อนของคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับอีกฝั่งหนึ่ง เหตุการณ์เหล่านี้อาจจะดูเหมือนเล็ก แต่หากไม่จัดการที่ถูกต้องอาจจะสะสมมาเป็นปัญหาใหญ่ได้ กลางเดือนจะเป็นช่วงที่ทั้งคู่ต้องหันมาคุยกันอย่างจริงจัง เรื่องที่เก็บใส่ใจกันมานาน เรื่องที่แต่ละคนหวังจากความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องแผนการในอนาคต การสื่อสารในช่วงนี้จะเป็นกุญแจสำคัญ หากสามารถคุยกันอย่างเปิดใจและเต็มใจที่จะฟังกันบ้าง ปัญหาส่วนใหญ่จะได้รับการแก้ไข สำหรับคู่ที่คบหากันมานาน อาจจะมีการพูดถึงเรื่องการแต่งงาน การย้ายไปอยู่ด้วยกันหรือการมีลูก เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิต แต่อย่าให้ความกดดันจากภายนอกมาจำกัดการตัดสินใจ ให้พิจารณาจากความพร้อมของทั้งสองคนเป็นหลัก สิ้นเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เข้าสู่ระดับใหม่ที่มั่นคงและอบอุ่นมากขึ้น คู่รักที่ผ่านการทดสอบในช่วงต้นเดือนมาได้ จะพบว่าตัวเองเข้าใจและไว้ใจกันมากขึ้น เหมือนนักรบสองคนที่เคียงข้างกันผ่านสงครามมา จะมีสายสัมพันธ์ที่แข็งแรงกว่าเดิม สรุปแล้วเดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิกจะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเรียนรู้ในทุกๆด้าน ทั้งการงานที่ต้องใช้ความยืดหยุ่นและความแข็งแกร่งในการปรับตัว การเงินที่มีทั้งความท้าทายและโอกาสใหม่ ๆ และความรักที่เต็มไปด้วย ความเป็นไปได้ที่สวยงาม สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาความสมดุลระหว่างการยึดมั่นในสิ่งที่ดี และการเปิดใจรับสิ่งใหม่ เหมือนต้นไผ่ที่มีความแข็งแกร่งแต่ก็โค้งงอได้เมื่อลมแรงพัด เดือนนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่า ความยืดหยุ่นและความมุ่งมั่นสามารถไปด้วยกันได้อย่างลงตัว อย่าลืมว่าชีวิตเปรียบเสมือนเกมแก้ปริศนา บางครั้งเราต้องถอดชิ้นส่วนออกมาเรียงใหม่ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่สมบูรณ์มากขึ้น เดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการจัดเรียงใหม่นั้น และผลลัพธ์สุดท้ายจะสวยงามมากกว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้